ส่วนของ ร่างกายที่ค่อนข้างที่จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับมาดูหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ลักษณะความยาวของลำตัวนะครับค่อนข้างดีมาก นะครับสมบูรณ์สูงนะครับการยืนค่อนข้างจะสง่านะ ยืนสง่านะครับนะดูแล้วไม่มีอะไรที่จะตินะครับแต่เมื่อมาเปรียบกับ ควายหมายเลข4นะครับหมายเลข4คือตัวนี้ นะครับตัวนี้จะได้เปรียบในส่วนของสะโพกนะความกว้างของสะโพก ส่วนของขานะครับมีแข้งขาที่ใหญ่การยืนที่มั่นคงนะครับความลึกของลำตัว นะครับเขาจะได้เหนือกว่านิดๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับในส่วนของการลักษณะการแสดงเป็นลักษณะเพศผู้ นะครับในส่วนของลูกอัณฑะนะครับลูกอัณฑะของเขาก็เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเราดูนะครับ ความกลมกลืนของลูกอัณฑะขนาดของลูกอัณฑะนะครับหมายเลข4ก็จะเหนือกว่าเพราะฉะนั้นกรรมการก็ตัดสินใจให้ หมายเลข4ได้อันดับหนึ่งหมายเลข1ได้ลำดับที่2ครับผม
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะกรรมการค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับราง